สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านครับที่รับชมผ่านทาง Facebook แลนดี้สด Landy Home ของเรานะผมก็กลับมาอีกแล้วครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็เจอกับผมเช่นเคยครับกับหนึ่งสัตยานาสมใจที่รับหน้าที่ครับเป็นพิธีกรพาคุณลูกค้าที่กำลังรับชมไลฟ์สดของเราตรงนี้ครับไปดูโปรโมชั่นสุดพิเศษ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ครับ Landy Home ของเราเนี่ยก็อยู่ในช่วงของการจัดงาน Landy Home Open House นะครับผมกับลดเสียสติจองเท่าไหร่ลดให้คูณ 2 เลยนะครับเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่นำมามอบให้สำหรับลูกค้าที่กำลังมี plan ในเรื่องของการสร้างบ้าน หรือใครที่ตั้งใจจะสร้างบ้านอยู่แล้ว อยากได้โปรโมชั่นสุดพิเศษเนี่ยก็สามารถครับผมมาใช้บริการกับ Landy Home ของเราทุกสาขากันได้เลยครับผมและนอกเหนือจากนี้ครับผม Landy Home ต้องบอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับผมที่ช่วยคอยสนับสนุนแล้วก็คอยช่วยเหลือสำหรับทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมที่กำลังเผชิญกับเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ก็เชื่อว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยกันได้อย่างแน่นอนเลย ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกทีมที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการ โควิด -19 ของเราครั้งนี้นะครับผมอ่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านได้ดูการโปรโมทประชาสัมพันธ์แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะขออนุญาตมานำเสนอสำหรับอีกหนึ่งแบบบ้านนะครับผมเรียกว่าเป็นบริษัทในเครือของ Landy Home ของเราเองนะกันก็คือบริษัท Trendy Home Builder นั่นเองครับ เรียกว่าเขาเป็นบริษัทรับสร้างบ้านในเครือของ Landy Home ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ว่ายิ้มกว้างสร้างบ้านนั่นเอง ว้าวแล้วผมเขาบอกว่าเขาเนี่ยดูแลในเรื่องของการสร้างบ้านราคาตั้งแต่ 3 ล้านถึง 6 ล้านบาทเป็นต้นไปสำหรับใครที่บอกว่ากำลังจะเริ่มต้นสร้างครอบครัว หรือใครที่บอกว่าอยากได้แบบบ้านที่ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปบอกเลยครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนเลย ก่อนที่เราจะไปชมกันเดี๋ยวเราขออนุญาตดูโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะครับผมในส่วนของ Trendy Home ของเราครับมีโปรโมชั่นอย่างที่เราแจ้งไปก็คือ มีส่วนลดสูงสุดถึง 30%มีฟรีเข็มเจาะแล้วก็มีฟรีส่วนลดเงินจองนะครับผมมูลค่าสูงสุดถึง 100,000 บาทเลย ก็เรียกว่าหากคุณลูกค้าเนี่ยตั้งใจหรือสนใจจะสร้างบ้านกับ Trendy Home ของเราครับผมก็คุณลูกค้าเนี่ยวางเงินจองมาที่ 50,000 บาท เงินจองนี้ครับใช้เป็นส่วนลดนะครับผมสุดพิเศษได้อีกด้วย แล้วก็ส่วนลดตัวนี้คือคูณ 2 ให้คือจอง 50,000 ลดให้ถึง 100,000 บาทเลย พร้อมทั้งครับลูกค้าทุกท่านที่สร้างบ้านกับ Trendy Home ของเรานะ บอกเลยว่าจะได้รับในเรื่องของการติดระบบแคปพัทครับเขาบอกว่าเป็นระบบเติมอากาศบริสุทธิ์ที่เติมออกซิเจนเข้ามาสู่ตัวบ้านของเรา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งลูกค้าที่สร้างบ้านกับ Landy Home แล้วก็ Trendy Home ทุกหลังเนี่ยก็จะได้รับในเรื่องของการติดตั้งระบบแคปพันนี้ไปด้วยเลยอย่างแน่นอนครับผม ซึ่งแน่นอนวันนี้นอกจากโปรโมชั่นที่เรานำเสนอแล้วนะครับ Trendy Home เรามีโปรโมชั่นมาให้อีกเยอะแยะมากมายเลย ขออนุญาตยกตัวอย่างมาสักแบบ 3 4 5 ตัวอย่างแล้วกันในส่วนของโปรโมชั่นที่เราจะมอบให้กับคุณลูกค้านะ เพราะว่าบอกว่าถ้าบอกหมดเนี่ยโอ้โห ยาวเป็นหนึ่งหน้ากระดาษ A4 อ่ะคือแบบเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้าที่สนใจต้องการรับสิทธิพิเศษดีๆ หรือต้องการรับโปรโมชั่นที่หนึ่งกำลังจะพูดไปนี้ ต้องรีบมาดูตัดสินใจผ่านไลฟ์สดของเราก็ได้ หรือก็ไปใช้บริการที่สาขาใกล้บ้านคุณก็ได้นะครับผมอ่ะ เขาบอกว่า Trendy Home ครับผมมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเขาบอกว่ามีหนึ่งเลยนะครับผมเปลี่ยนพื้นนะครับผมชั้นล่างจากกระเบื้องนะครับผมคอนโต้ขนาด 12คูณ12 นิ้วตัวนี้เราอัปเกรดให้นะครับผมเป็นแกรนิโตนาโนขนาด 60คูณ60เซนติเมตรซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอัปเกรดให้กับคุณลูกค้า เพื่อให้มีการเลือกลายกระเบื้องแล้วก็ปูกระเบื้องได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมนอกจากนี้ครับมีการเปลี่ยนลามิเนตครับผมจาก 8มิลลิเมตรเป็น 12มิลลิเมตรว้าวโอ้โห เพิ่มความหนานะของลามิเนตให้ด้วยนะครับสำหรับชั้น 2 ของเราพร้อมทั้งมีเรื่องของระบบบ้านปลอดแมลงสาบนั่นคือ CP Design ก็ตัวนี้ก็มอบให้กับคุณลูกค้า Trendy Home ด้วยเช่นเดียวกันครับผมนอกจากนี้ครับผมยังมีในเรื่องของไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังเดินท่อกำจัดปลวกแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายเลยที่นำมามอบให้กับคุณลูกค้าที่ตัดสินใจมาสร้างบ้านกับเราในช่วงของการจัดงาน Landy Home Open House ครั้งนี้นั่นเองนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับผมอยากดูแบบบ้านอย่างไหนอยากดูแบบใจแบบบ้านไหนลองคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราพยายามจะหยิบยกแบบบ้านมานำเสนอให้ลูกค้าเนี่ยได้ดูแบบหลากหลายแบบหลากหลายหลังหลากหลายสไตล์กันเลยแล้วกันเนาะอ่ะ สำหรับตัวนี้ครับเดี๋ยววันเราจะพามาชมกับ2แบบบ้านยอดฮิตยอดนิยมที่บอกเลยว่าค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆสำหรับ Trendy Home ของเรา2หลังนั้นนี้เดี๋ยวเราจะพามาเปิดมาดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในว่าน่าสนใจยังไงอ่ะเรามาดูกันเริ่มจากแบบแรกของเราอยู่ตรงนี้เลยครับมาเลย ครับเดี๋ยวให้พี่ตากล้องแพนดูโดยรอบรูปของหน้าตาของแบบบ้านของเราก่อนนะครับผมสำหรับแบบบ้านที่อยู่ตรงหน้าของคุณลูกค้าหลังนี้ครับชื่อว่าแบบบ้าน The Great 05 The Great 05 ครับผมมาพร้อมกับขนาดที่ดินอยู่ที่เหมาะสำหรับลูกค้าที่มีที่ดินนะอยู่ที่ประมาณ 19.50 คูณ 21 เมตรตัวของขนาดอาคารที่กำลังอยู่ตรงหน้าจอของคุณลูกค้าตรงนี้ครับผมขนาดของอาคารนะอยู่ที่15คูณ50คูณ17 เมตรแล้วก็บ้านหลังนี้ครับผมมีพื้นที่ใช้สอยนะอยู่ที่250 ตารางเมตรด้วยกัน มีถึง5ห้องนอนครับแล้วก็5ห้องน้ำแล้วก็สามารถจอดรถได้ถึง2คันเลยเรียกว่าเป็นบ้านที่ดูมีฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อนข้างครบครันนะแล้วก็ใช้พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านน่ะได้อย่างลงตัวเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีการแยกพื้นที่ของบริเวณลานจอดรถเนี่ยแยกออกจากตัวบ้านเพื่อไม่ให้ไปกินพื้นที่ฟังก์ชันการใช้งานของตัวบ้านนั่นเองอ่ะเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นฟังก์ชันการใช้งานด้านในเดี๋ยวเรามาชมฟังก์ชันการใช้งานด้านในกันเลยครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มต้นจากชั้น1ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ มา อย่างที่หนึ่งแจ้งไปครับผมตัวนี้เนี่ยทาง แบบบ้านหลังนี้นะก็ค่อนข้างมีสเปซค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับผมจะเห็นได้ว่าฟังก์ชันพื้นที่ใช้งานชั้นหนึ่งของเราเนี่ยจะค่อนข้างเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีการแบ่งกั้นหรือปิดเป็นโซนมากเกินไป เพื่อมีการเปิดโล่งให้กับตัวบ้านมีความโอ่อ่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูให้บ้านมีพื้นที่โล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับผมนะเมื่อทางเข้าสู่บริเวณตัวบ้านของเราแล้วผมก็จะมีเฉลียงนะครับผมซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยก็กว้างอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรด้วยกัน แล้วก็ด้านนี้เนี่ยอยู่ที่ 1 เมตรด้วยกันนะครับผมเมื่อเข้ามาในตัวบ้านของเราก็จะเจอจุดแรกครับผมเรียกว่าเป็นจุดของจุดรับแขกนะครับผมเรียกว่าจริงๆเนี่ยสเปซตรงนี้ค่อนข้างกว้างมากๆเลยครับผมสามารถทำเป็นห้องรับแขกนะครับผมหรือทำเป็นห้องพื้นที่กิจกรรมตรงนี้ก็ได้ หรือคุณลูกค้าเนี่ยจะมีการขยับฟังก์ชันของห้องรับแขกตรงนี้เนี่ยมาไว้บริเวณตรงนี้เพื่อให้กว้างมากยิ่งขึ้นก็ได้ด้วย ต่อมาทางด้านนี้ครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของโถงทางเชื่อมลิงก์ไปกับบริเวณของจุดรับประทานอาหารตรงนี้เนี่ยก็เป็นพื้นที่สเปซค่อนข้างกว้างมากๆนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าทางผู้ออกแบบเนี่ยมีการดีไซน์เพื่อให้บ้านเนี่ยดูมีความกว้างแล้วก็มีความโอ่โถงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมอ่ะต่อมาบริเวณมุมนี้ครับผมก็ติดกับโถงทางเดินมาจากห้องรับแขกครับก็จะเป็นในเรื่องของห้องรับประทานอาหาร ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการจำลองว่าสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยได้ถึง 6 ที่นั่งเลย และเข้ามาด้านในตรงนี้ครับผมก็จะเป็นพื้นที่ของครัวปิดนะก็เรียกว่าสเปซเนี่ยค่อนข้างลงตัวเลยนะครับมีการจัดสรรปันส่วนให้อย่างชัดเจน แล้วก็บริเวณชั้นหนึ่งของเราเนี่ยก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้จำนวน 1 ห้องด้วยกันนั่นเองครับผมอ่ะต่อมาตรงนี้บอกเลยว่าชั้นหนึ่งของเราตรงนี้นอกจากพื้นที่สเปซกว้างๆแล้วยังไม่พอนะคุณลูกค้า ตรงนี้เนี่ยมีห้องนอนนะครับชั้นหนึ่งอีก 1 ห้องนอนด้วยเรียกว่าโอ้โห เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวก็เรียกว่าเป็นห้องนอนแบบ Master Bedroom เลยก็ได้นะ เป็นห้องนอนชั้นหนึ่งที่ไว้สำหรับไว้ให้คุณพ่อคุณแม่หรือสำหรับแขกก็ได้นะ ก็เลยว่าเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว หรือใครจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันยังไงของพื้นที่ตรงนี้นะก็สามารถทำได้เลย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่มีฟังก์ชันค่อนข้างครบครันแล้วก็ลงตัวด้วยกันนั่นเองนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวต่อมาหนึ่งขออนุญาตพาขึ้นมาที่ชั้น2นะก็อย่างหลังนี้จะเห็นว่านะครับผมมีห้องนอนชั้น1อยู่แล้วนะครับผม อยู่1ห้องนอนเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็จะมีถึง4ห้องนอนด้วยกันว้าวโอ้โห นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเดินเมื่อเราขึ้นมาที่บริเวณชั้น2ของเราครับ จุดแรกที่เรามาเจอบริเวณด้านนี้ครับผมก็จะเป็นพื้นที่นะครับผมสำหรับไว้เป็นสำหรับห้องพระเนาะหลายๆคนก็บอกแล้วว่ามีพื้นที่สำหรับห้องพระตั้งโต๊ะหมู่บูชาบริเวณเซอร์สเปซตรงนี้สามารถใช้บริเวณห้องพระได้อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของ ห้องนอนนะครับผมห้องนอนใหญ่แล้วกันตรงนี้ ซึ่งบริเวณชั้น 2 ของเราครับผมก็จะมีห้องนอนที่เป็น Master Bedroom อยู่ที่ 2 ห้องนอนด้วยกัน โดยจะมีเป็นห้องนอนขนาดใหญ่บริเวณนี้ครับผม กำลังลุกที่ปากกากำลังจิ้มอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่มีพื้นที่นะ มีจัดสรรปันส่วนอย่างชัดเจนมีห้องน้ำในตัว ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับห้องแต่งตัว หรือใช้ในเรื่องของ walk-in closet ได้แล้วผมเราก็มีระเบียงหน้าบ้านตรงนี้ก็คือเรียกว่าเป็นห้องนอนขนาดใหญ่อ่ะอีกหนึ่งห้องติดกับห้องนอน master bedroom ของเราก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน แต่ก็อาจจะไม่ได้มีพื้นที่ฟังก์ชันในการทำ walk-in closet มากเท่ากับห้องนอนเมื่อสักครู่นะคุณลูกค้า ก็เรียกว่าก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ค่อนข้างลงตัวนะสำหรับผมมองว่าก็ขนาด5คูณ3เมตรเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญมีห้องน้ำในตัวบริเวณนี้อีกหนึ่งห้องก็เรียกว่าค่อนข้างฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่อนข้างลงตัวแล้วเราก็มีห้องนอนแบบ standard ตรงนี้ครับอีก2ห้องตากล้องตามมาจ้า นะผมตรงนี้เนี่ยก็จะมีห้องนอนที่เป็นห้องนอนแบบ standard ครับผมจำนวนอยู่ที่2ห้องนอนซึ่งขนาดของห้องนอนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ4คูณ3เมตรก็เรียกว่าสามารถลงเตียงขนาด3ฟุตได้ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยเราเป็นการจำลองไซส์จากขนาดจริงก็คือสามารถวางเตียงวางตู้วางโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็วางตู้วางทีวีตรงนี้ได้แล้วก็เราจะมีห้องน้ำซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผมชั้น2ซึ่งเป็นห้องน้ำส่วนกลางที่ไว้ใช้เป็นส่วนรวมของห้องนอน standard 2ห้องเนี่ยก็สามารถมาใช้ห้องน้ำนี้ได้นั่นเองครับผมเรียกว่าก็เป็นแบบบ้านที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันนะแล้วก็สำหรับใครที่บอกว่า อยากได้บ้านที่มีฟังก์ชันการใช้งานเยอะๆเนี่ยหลังนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเพราะว่ามีถึง5ห้องนอนด้วยกันแล้วก็มีถึง5ห้องน้ำด้วยกันนะครับผมก็เรียกว่าค่อนข้างครบครันสำหรับใครที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะด้วยโอเคครับผมบอกเลยว่าแบบบ้านหลังนี้เนี่ยฟังก์ชันการใช้งานครบครันมากๆเลยแล้วก็แอบกระซิบว่าหลังนี้เนี่ยมีการอัปเกรดโปรโมชั่นให้เพิ่มเติมนะครับผมปกติเนี่ยจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5 ครับผมสำหรับโปรโมชั่นของเราในช่วงการจัดงาน Open House นี้ครับเรามีการอัปเกรดให้สำหรับแบบบ้าน The Great 05 นี้นะเราอัปเกรดพื้นถึงฝ้านะให้เป็นสูงถึง 2.7 เลยคุณลูกค้าว้าวมาก เรียกว่ามันจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยมีบ้านที่ดูมีความสูงแล้วก็ดูไม่อึดอัดจนเกินไปเรียกว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับผมสำหรับแบบบ้านหลังนี้ครับผมกับแบบบ้าน The Grace 05 ของเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยซึ่งแน่นอนว่าบ้านขนาดนี้นะที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบครันขนาดนี้นะราคาปกติอยู่ที่7 ล้าน 8ด้วยกันก็คือ ราคาปกตินะแต่ช่วงการจัดงาน Open House ของเราหลังนี้ครับผมคุณลูกค้าไม่ต้องเสียเงินถึง7 ล้าน 8เลยเราจัด special ให้กับคุณลูกค้าในช่วงนี้เลยเรานะครับผมบอกเลยว่าเราให้คุณลูกค้าเนี่ยเสียเงินเพียงแค่5ล้านนะครับผมตรงนี้เลย 5,855,000 บาทลดไปแล้วนะคุณลูกค้าดูราคาลดนะลดไปแล้วถึง 1,952,000 บาทอ่ะโอ้โห แบบว่าเยอะมาก นอกจากนี้นะครับคุณลูกค้าวางเงินจองมาอีก 50,000 บาทคุณลูกค้าจะได้ลดเพิ่มอีก 100,000 บาทเท่ากับว่าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเสียเงินถึง 5,855,000 บาทแล้วนะครับคุณลูกค้าลดไปเลยอีก 100,000 บาทจากโปรจองเท่าไหร่ลดให้คูณ2ก็คือเอาไปว่าราคาเนี่ยลดอีกให้อีก 100,000 ก็คือเหลือเพียงแค่ 5,755,000 บาทโอ้โหเป็นยังไงล่ะปรบมือสิครับตอนนี้โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเราจะพามาชมกับอีกหนึ่งหลังแบบบ้านขายดีของ Trendy Home ของเรากันทางด้านนี้เลยมา เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหลังครับที่ขายดีมากๆของ Trendy Home ของเราเลยครับกับแบบบ้านที่มีชื่อว่า Neo Deluxe 03 ด้วยกันครับมีขนาดที่ดินนะเหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มีขนาดที่ดินอยู่ที่19คูณ 15.50 เมตรแล้วก็ขนาดของตัวอาคารตัวนี้นะอยู่ที่ประมาณ 14.50 คูณ 10 เมตรด้วยกันพื้นที่ใช้สอยนะบอกเลยว่าอยู่ที่ 50 ตารางเมตร ก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเท่ากับหลังเมื่อสักครู่ที่เรานำเสนอไปเลย แต่หลังนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 4 ห้องนอนครับผม 3 ห้องน้ำแล้วก็สามารถจอดรถได้ 2 คันนั่นเองเดี๋ยวเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นฟังก์ชันการใช้งานด้านในแล้วใช่ไหมถ้าอยากเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมฟังก์ชันการใช้งานแบบชัดๆด้านในเลยนะครับผม ไอ้ใครมีรถมาจอดให้ด้วยนะหลังนี้ <laughs> จอดได้2คันจริงๆจอดได้3คันเลยนะ อ่ะสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของหลังนี้นะ ก็สำหรับสิ่งที่เราได้เห็นนะเมื่อเข้ามาก็ตรงนี้ก็อยากที่เห็นว่ามันสามารถจอดรถได้2คันนี้จะมีการจำลองรถให้ด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านหน้ากันเลยนะครับบริเวณประตูทางเข้าของเราเนาะ สำหรับบริเวณประตูทางเข้าตรงนี้เนี่ยจะค่อนข้างกว้างจากแบบบ้านเมื่อสักครู่นะเพราะว่าตัวพื้นที่บริเวณเฉลียงด้านหน้าเนี่ยหลังเมื่อสักครู่เนี่ยจะอยู่แค่4เมตรครับแต่หลังนี้จะอยู่ที่ 4.5 เมตรแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะกว้างกว่านะอยู่ที่ 1.25 เมตรด้วยกันก็เรียกว่าก็จะทำให้ตัวบ้านนะมีความกว้างแล้วก็มีความโอโถงมากยิ่งขึ้นด้วยกันนั่นเองครับผม เมื่อเข้ามาสู่ในตัวบ้านชั้นหนึ่งของเราครับจุดแรกที่คุณลูกค้าจะเจอก็คือเป็นจุดของห้องรับแขกของเราตรงนี้ครับผมซึ่งห้องรับแขกเนี่ยอยู่ที่ขนาด 4.5 คูณ 4 เมตรก็เรียกว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็ตัวนี้จะเห็นว่าทางผู้ออกแบบเนี่ยก็พยายามจะไม่มีการกั้นห้องอะไรต่างๆเพราะก็คือห้องรับแขกของเราครับผมก็จะเชื่อมลิงก์ มายังในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะมันช่วยยังไงเพราะว่าปกติหลายๆคนอาจจะติดในเรื่องของการสร้างห้องที่มีการแบบกั้นห้องเป็นสัดเป็นส่วนแต่อย่าลืมว่าพอเรามีการกั้นห้องที่เป็นสัดเป็นส่วนแบบพื้นที่ใช้สอยของเราจะดูปิดทึบมากยิ่งขึ้นตัวนี้เนี่ยมันช่วยให้ตัวบ้านของเราเนี่ยดูไม่อึดอัดจนเกินไปเพราะว่าพื้นที่แต่ละสเปซเนี่ยมันสามารถเชื่อมแล้วก็เข้าถึงกันได้แล้วก็มันสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวกันได้นะเหมือนแบบว่าสมาชิกครอบครัวทานอาหารนั่งดูทีวีแล้วก็คนนั่งดูทีวีสามารถลิงก์กิจกรรมภายในครอบครัวของเราได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ห้องรับจุดรับประทานอาหารของเราตรงนี้เนี่ย เลยมานะครับติดกับบันไดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นครัวเช่นเดียวกัน ซึ่งครัวตัวนี้เนี่ยก็เป็นครัวปิดนะครับผมเป็นครัวแบบปิดแล้วก็สามารถนะครับนำเฟอร์นิเจอร์ built-in อะไรต่างๆในเรื่องของชุดห้องครัวเนี่ยมาตกแต่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้ได้ซึ่งครัวของเราเนี่ยก็อยู่ที่ขนาด 4.5 คูณ 3.1 ด้วยกันก็เรียกว่าเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ อยู่พอสมควรเนาะ แล้วก็ไฮไลท์หนึ่งสำคัญครับผมสำหรับแบบบ้านหลังนี้นะก็จะมีห้องนอนนะครับผมห้องนอนชั้นล่างจำนวน1ห้องนอนแต่ห้องนอนชั้นล่างเนี่ยจะแตกต่างจากห้องนอนเมื่อสักครู่เพียงแค่ว่า ห้องนอนชั้นล่างของแบบบ้านนิวรักศึกษาหลังนี้จะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวเนาะ ก็เป็นห้องนอนสำหรับไว้สำหรับผู้สูงอายุหรือสำหรับไว้รับแขกหรือหลายคนอาจจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันห้องนอนเป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องทำกิจกรรมอื่นก็สามารถแจ้งฟังก์ชันการใช้งานกับทางเราได้แล้วก็จะมีห้องน้ำชั้นล่างจำนวน1ห้องเนาะก็เรียกว่าพื้นที่ใช้สอยฟังก์ชันการใช้งานของแบบบ้านหลังนี้เนี่ยก็ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ space เนี่ยก็คือมีการจัดสรร space ได้อย่างลงตัวมากๆเลยและเมื่อเราครับผมขึ้นมาที่บริเวณชั้น2นะเมื่อขึ้นมาในมาชั้น2ครับผมก็จะเจอในส่วนของพื้นที่พักผ่อนตรงนี้ เรียกว่าเป็นพื้นที่ space ค่อนข้างกว้างมากๆเลยเช่นเดียวกัน ขนาดพื้นที่ของโซนพักผ่อนตรงนี้นะมีขนาดอยู่ที่ 4.5 คูณ 3.5 ครับคุณลูกค้า ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่นันทนาการ พื้นที่สันทนาการ พื้นที่ไว้สำหรับสมาชิกครอบครัวตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถมาร่วมกิจกรรมก่อนที่จะแยกย้ายกันเข้าห้องนอนตรงนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างลงตัวมากๆเลย โดยแบบบ้านหลังนี้ครับจะมีห้องนอนขนาดใหญ่ทางด้านนี้คือเป็นห้องนอนที่เป็น master bedroom จำนวน 1 ห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะก็เรียกว่าเป็นห้องนอนแบบขนาดใหญ่มากๆเลยเพราะว่าตัวขนาดของห้องนอนนะอยู่ที่ขนาด 4.5 คูณ 5.3 เมตรคุณลูกค้า 4.5 คูณ 5.3 คือค่อนข้างกว้างมากๆเลย เห็นได้ว่าฟังก์ชันการใช้งานก็คือสามารถวางเตียง king size ได้นะครับผมมีจุดในเรื่องของจัดเป็นช่วงของ walk in closet ได้แล้วก็มีห้องน้ำในตัวก็อำนวยความสะดวกให้กับคนที่พักอาศัยอยู่ในห้อง master bedroom ตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีห้องนอน standard อีก 2 ห้องนอนเนาะก็เรียกว่าเป็นห้องนอนที่ไม่ได้เล็กนะก็ขนาดเนี่ยอยู่ที่ 4.5 คูณ 4 เมตรอะคุณลูกค้า แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่เลือกฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นห้องนอนด้านหน้าส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะโชคดีนิดนึงก็คือจะได้พื้นที่ใช้สอยบริเวณระเบียงด้านหน้าตรงนี้ไปด้วยก็สามารถตื่นมา take view บรรยากาศอะไรต่างๆ ช่วงเช้าได้ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับผมในตัวของเราอยู่ตรงนี้ ก็เรียกว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอาศัยหลังคาก่อน ให้ดูดีไซน์เป็นไง สวยทั้ง 2 แบบมีสไตล์ทั้ง 2 แบบ แล้วก็สองหลังนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยจริงๆเท่ากันนะคุณลูกค้าก็คืออยู่ที่ 250 ตารางเมตรเท่ากันทั้ง 2 แบบบ้านเลยไม่ว่าจะเป็น The Great 05 หรือ Neo Deluxe 03 ของเราหลังนี้ ซึ่งขึ้นอยู่กับลูกค้าเนี่ยจะชื่นชอบดีไซน์เดี๋ยวขออนุญาตขอบอกราคาเผื่อเป็นคนไหนคนตัดสินใจว่าเอ๊ะจะเลือก The Great 05 หรือจะเลือก Neo Deluxe 0 Neo Deluxe 03 ดีสำหรับแบบบ้านหลังนี้ครับผมราคาปกตินะขออนุญาตดูราคาอยู่ที่7 ล้าน5แต่ช่วงนี้ Landy Home ของเรามีการจัดงาน Open House ครับผม ราคาโปรโมชั่นเราให้คุณลูกค้าเลยอยู่เพียงแค่ 5,259,000 บาท โอ้โหปรบมือ ราคาก็จะค่อนข้างถูกลงมากว่าหลังนี้นิดนึงเพราะว่าหลังนี้เนี่ยมันมีพื้นที่ใช้สอยที่เป็นในเรื่องของลานจอดรถที่กินพื้นที่ในตัวบ้านเนาะส่วนตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้ลานจอดรถแยกจากตัวบ้านก็ราคาหลังนี้ได้เลย เช่นเดียวกัน เรียกว่า2หลังนี้ครับผมเป็น 2 แบบบ้านยอดฮิตยอดนิยมของ Trendy Home ยิ้มกว้างสร้างบ้านนั่นเองครับผมก็เรียกว่าใครที่สนใจก็สามารถ inbox มาขอกับเราได้เลย เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ส่งแบบบ้านให้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เองนะครับผมว้าวซึ่งวันนี้ครับผมก็ถือว่าหนึ่งเนี่ยพาคุณลูกค้ามาชมแบบบ้านนะครับผมของ Trendy Home เนาะก็เป็นบริษัทในเครือ Landy Home ของเราเช่นเดียวกัน ก็สำหรับใครที่วางแผนว่าจะสร้างบ้านอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆสำหรับใครที่อยากจะล็อกสิทธิ์ล็อกโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้นั่นเองนะครับ โดยสำหรับงาน Landy Home ของเราครับผมจะจัดกันถึงวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ครับผมก็สะดวกสาขาไหนไปใช้บริการสาขาใกล้บ้านคุณได้เลย เรามีบริการให้ถึง 9 สาขาใกล้บ้านคุณไม่ว่าจะเป็นสาขาที่เรากำลังยืนไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ครับกับสาขาลาดพร้าว สาขาสุขุมวิทสาขารามอินทราสาขาพงเพชรสาขาเดอะมอลล์บางแคสาขาราชพฤกษ์หรือสาขาต่างจังหวัดอีก 3 สาขาด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นสาขาสระบุรีราชบุรีแล้วก็โคราชนั่นเองครับผมก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อมาได้ทางเบอร์ติดต่อของเราหรือทาง inbox ของ Facebook Landy Home ของเราก็ได้ แล้วก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆกับใน Facebook Landy Home ของเราว่าจะมีกิจกรรมหรือมีไลฟ์อะไรสนุกๆมามอบให้กับลูกค้าในแต่ละวันในช่วงของการจัดงาน แล้วก็ในช่วงที่หลายท่านนะ work from home ก็เข้ามาดูข้อมูลมาร่วมกิจกรรมสนุกๆใน Facebook Landy Home ของเราได้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้คงหมดหน้าที่ของหนึ่งแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Facebook Landy Home ของเราด้วยแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมว่าสร้างบ้านสร้างดีต้อง Landy Home ขอบคุณและสวัสดีครับ เย้ ไปแล้วจ้า